มาถึงตาคุณละ
เออ
จริงๆไม่ชอบการร้องไห้เลยอะ
โบท
เอออย่าออกไป energy ตอนไลฟ์อะเป็นยังไง
ร้องแล้วมันพูดไม่ชัดอะ
ไปเลยนี่พวกเธอ นี่พวกเธอ
อย่างที่บอกไปโบ๊ทมันคือสิ่งที่เราอยากจะ ส่งออกไปอยากจะ express ออกไปอยากจะนำเสนอออกไปจริงๆว่านี่คือความรู้สึกจริงๆอยากขอบคุณจริงๆเผื่อเราบางทีเวลาเราจะพูดเราก็กลัวว่าคุณจะเชื่อพวกเราไหมนะว่าเราตั้งใจจริงๆคุณจะเชื่อพวกเราไหมนะว่าเรารักพวกคุณจริงๆในฐานะคนที่ยืนอยู่บนเวทีนี้เรารักพวกคุณมากๆเราศรัทธาในความรักของพวกคุณ แล้วคุณล่ะ อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่รักคุณขนาดนี้
ก็
ฮึบมา เขาเลือกรักคุณเขาเลือกคุณที่เขาจะรัก
ตั้งแต่วันแรกครับที่ ซีรีส์เรื่องนี้ on ตอน pilot ไปว่า แม่งจะมีใครดูปะวะ
โอ
หรือกู้ต้องไปช่วยพี่สลีนกับแม่ขายข้าวมันไก่ไหมฮะ แล้วพอ EP แรกมัน on ไปแล้วไงครับตกใจมาก ความไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเยอะขนาดนี้คือเราไม่รู้เลยจริงๆว่าในตัวเลขที่มันขึ้นในโซเชียลมีเดียมันเป็นตัวเลขจริงหรือว่าตัวเลขปลอม คือโบ๊ทก็แบบพยายามหาเหตุผลอยู่เสมอว่าไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันเป็นแบบอะไรที่แบบเอ๊ะใครทำขึ้นมาให้เราไหมอะไรเงี้ย แต่พอตั้งแต่วันแรกจน ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาวันนี้ที่ เป็นพันเลยเนาะ
มากกว่านั้นพี่เชื่อ
มันมีคนที่ยังมาไม่ได้อีกอะไรเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
ดีใจจัง โบ๊ท ไม่รู้ว่า โบ๊ทเป็นคนที่โชคดีหรือว่าอะไรแต่ว่า โบ๊ทขอบคุณที่แบบตัวเองรอแล้วก็ ยังไม่ได้ทิ้งไปจากตรงนี้เลยครับ ยังดีใจกับตัวเองเสมอแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มาอยู่ที่ M4 ที่ได้มาเจอแม่เจอพี่สลินเจอพี่มิ้นได้อยู่ๆอีก2 ปีถัดมาผมมาเจอโอ๊ต ผมมาเจอพี่ยุ่นน้องปันมิเชลปอย มันไม่รู้อะไรมันถีบมาใส่ผมเหมือนกัน
โอ้
ขอบคุณที่ถีบเข้ามานะครับวันหลังถีบมาอีก <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณคนคุณมากๆจริงๆมัน ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้ผมจะได้เจออะไรแบบนี้อีกเมื่อไหร่หรือว่าจะได้เจออีกไหมแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกิดมาก็ไม่เสียชาติเกิดแล้ว <laughs> แล้วก็ วันนี้แม่ผมมาด้วยนะ
คุณแม่อยู่ไหนคะ
แม่น่าจะดูอยู่ครับ พูดเก่งไหม
โบทเก่งมาก คุณแม่ ลูกแม่เก่งมากลูกชายแม่เก่งที่สุด
ว่า
โบ๊ทอยากบอกอะไรครับ
แม่
พูดออกมา
บอก
ก็ โบ๊ทบอกกับแม่ว่าแม่ ถ้าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ไปไหนอ่ะโบ๊ทก็น่าจะ กลับไปทำงานแล้วแหละแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแบบไปเรื่อยๆของโบ๊ทแบบมีความสุขอะไรเงี้ย แต่แม่บอกว่า มันก็ดังแล้วนี่ลูก หนูก็ได้เล่นแล้วนี่ หนูไปทำอีกหนูก็น่าจะได้อีกนะ <laughs> รักแม่มากๆเลยครับ ขอบคุณที่แบบเป็นกำลังใจให้โบ๊ทเสมอแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะที่รักผมอ่ะ ผมโคตรรักทุกคนเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ใครรักบอสส่งเสียง เหมือนกันกับที่พี่จะให้เธอพูดกับเหมือนที่โอ๊ตพูด โบ๊ทอยากสัญญาอะไรในฐานะศิลปินอยากจะสัญญาอะไร หรืออยากจะบอกอะไรกับเขาว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเขายังไงบ้าง
ผมขอไม่สัญญาเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วกันครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดีหรือไม่ดีผมไม่รู้จริงๆเพราะทุกคนก็รู้อยู่เสมอนะใช่ไหมครับว่าเราทุกคนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาตามกระแสของโลกและกาลเวลาถูกไหม
ครับ
แต่ ผมจะสัญญาเสมอว่าผมจะทำสิ่งที่ผมทำอยู่ในปัจจุบัน และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในนาทีถัดไปให้ดีที่สุดเหมือนที่ผมตั้งใจทำตลอดมาครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือนักแสดงของเราทั้ง 6 ท่านนะคะโบ๊ท